ม่วนคักม่วนหลายกับกิจกรรมแซบซิงอีสานตลาดแตก ซึ่งมอคโคนาทรีโอร่วมกับสบายดีทีวี ช่องเพลงฮิตอันดับหนึ่งของเมืองไทย ได้นำสุดยอดมหกรรมลำซิ่งครั้งใหญ่ ไปมอบความมันและความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้องคนมักม่วนณลานข้างเทศบาลอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีที่ผ่านมา โดยได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์ผู้ใจดี อย่างมอคโคนาทรีโอที่นำทั้งเกมสนุกๆ และของรางวัลไปแจกให้กับแฟนเพลงของเรามากมายค่ะ อีกทั้งยังนำทัพศิลปินอีสานที่ดีที่สุดของค่ายเพลงอาสยาม อย่างหมอลำสาวเสียงเด่น เดือนเพ็ญอำนวยพรอาสยาม
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย ซอยบอกน้องแน่รักแท้แปลว่าอะไร อยากผูกความหมายที่ซ่อนในหัวใจอายนั้น อยู่ร่วมกันมานับเวลาก็นานแสนนานประคองความรักร่วมกันเพื่อวันที่ดีของเราสุขเศร้าเศร้าใจก็มีไอ้แข็งใจเรื่อยมาฉันน้องคิดว่าบ่มีไผมาแทน
แมนมณีวันอาสยามปะทะหนุนวิลาวันอาสยาม
ปาดมองเอวไอแมนซอยซอยผู้สาวอุดรบ่หูจักไอแมนมานี่วันอาสยามปัดพ่อเขาลากไปอยู่ใต้ต้นบักขามไอแมนมานี่วันอาสยาม ขอถามแน่ว่า เอาเจ้าเอาหยังเฮ็ดหัวใจ
เอาใจนี่ล่ะฝนตกไม่ทั่วฟ้า ความห่วงหา ไม่ทั่วใจ ความคิดถึงก็เลยห่างไกล ไม่มาถึงหัวใจ สักที ก็เธอมีคนให้รักให้คิดถึงอยู่มากมาย ส่วนตัวฉันเป็นเพียงหนึ่งราย จะเป็นจะตายคงได้แต่รอ
เอาเวลาได้ มาแอบลอยไปคบกัน อีกคนนอนงอยอยู่บ้าน อีกคนสำราญปล่อยกันดี ดีไปถึงขั้นไหนสวรรค์ชั้นใดแล้วเน้อป่านนี้ หัวใจเหมือนโดนไฟจี้มันเจ็บอิหลี ที่อ้ายลวงเจ้า
โอพจนาอาสยามปะทะโบดำลำซิ่งอาสยาม
เอาฮานี่เอาฮานี่สาวมาลำเด้อละแม่นมาเร็วมาเอาแน่เด้อละแม่นไปไวมาเอาแน่เด้อละแม่นไปบ้านไปบ้านไปบ้านเด้อชายอายเอ้ย
อกหักมาแล้วสามหนอยากมีเด้คนที่สี่ยังหาเบิดเดือนเบิดปีหาคนที่สี่บ่มีจ้า
บ่เสือบ่เสือดอกพี่หาคนที่สี่มาแล้วเท่าใดหลายคนจนนับว่าได้ไปเสียงไว้ใส่จำไว้บ่
มีบ่มีบ่มีหาคนที่สี่หายากคักแท้อยากหาจนเมื่อยแอแลหน้าดำหน้าแลเบิดมือเบิดเว
และคู่จิ้นฟินเวอร์เวอร์เบิ้ลปทุมราชอาสยามควงคู่มากับธัญญาอาสยามค่ะ
โอ้คนดี งอนพี่ทำไม
แค่น้อยใจผู้ชายนิสัยกันลอน
พี่ผิดสัญญา จึงมาเว้าวอน
ไม่หายงอนหากพี่ไม่มีดอกไม้
เบิ้ลกับท่านยามาแล้วเสียงเซลเซลเจ้าเคยว่า สองคนมามือนี้บ่มีอย่างสิยิ่งใหญ่คนฟังเอ้ย ลำพูดให้กลอดนี่ฝากสาวเจ้าฟ้อนซอยกันสละลา ขอบคุณแฟนๆที่หนาแน่นช่วยเป็นแรงใจ ฝากเราเอาไว้เบิ้ลกับธัญญา สยาม ขอบคุณมากมายแฟนหญิงชายที่ติดตาม
และส่วนครั้งต่อไปสบายดีทีวีเราจะนำพาความแซ่บซิ่งอย่างนี้ไปมอบความม่วนให้กับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงชาวอีสานที่บิ๊กซีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมนี้แล้วพบกันให้ได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟมอคโคนาทริโอที่ไหนความสุขไม่อั้นไลปอนเอฟมะกรูดสูตรใหม่ Extra Clean เหนือกว่าเดิมขจัดคราบมันขจัดกลิ่นคาวประกันอุบัติเหตุไทยสมุทรใจกว้างเต็ม max จากไทยสมุทรประกันชีวิตตู้เติมเงินออนไลน์ AJ เติมสบายง่ายทุกการจ่ายสบายทุกการเติมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเหนียวนุ่มไม่อืดโดนัทคอลลาเจนราคาถูกเพื่อคนไทยสุขภาพดีสุดยอดสินค้าขายดีอันดับหนึ่ง K099 โกโก้คาราโอเกะ CJB TV Home Shopping Ford Ranger แกร่งเพื่อทุกคน VGift ทำให้เรื่องผู้หญิงเข้าใจง่าย